สวัสดีครับ ผมนักศึกษาวิชาทหาร นายทัชช่วยพาราสี มาจากวิทยาลัยการอาชีพหนองหาน หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมถึงอยากเรียนรอดอ วันนี้เราจะมาสอบถามจากประสบการณ์จริงกันนะครับ มาดูกันนะครับว่าน้องๆชื่ออะไรกันบ้างครับ
กับผมนักศึกษาวิชาทหารรัชชานนท์ละครชั้นปีที่หนึ่งครับ
กับผมนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งโอวิธีบุพาสวยครับ
ทำไมน้องๆถึงอยากเรียนรอดอครับ
ได้วินัยครับแล้วก็ถือเป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการเกณฑ์ทหารครับ
ครับ
อยากได้ระเบียบและวินัยและความอดทนครับ
เรียนรอดอยากไหมครับ
แรกๆยากครับแต่พอมีเพื่อนช่วยหลังๆก็ง่ายขึ้นครับ
ยากครับแต่สนุกเหมือนได้ก้าวข้ามขีดจำกัดตัวเองครับ
ผมครับ สวัสดีครับ น้องๆชื่ออะไรกันบ้างครับ
ผมนักศึกษาวิชาทหารวงศกรเทียมอวนชั้นปีที่หนึ่งครับ
กับผมนายนักศึกษาวิทยาทหารปัญญาวัฒน์สายสอน ชั้นปีที่หนึ่งครับผม
สวัสดีค่ะดิฉันนักศึกษาวิชาทหารพิมสุดาบำเพ็ญอยู่ชั้นปีที่สี่ค่ะ
ฝึกรอดอ ได้อะไรบ้างครับ
ได้เรียนรู้การทำงานเป็นทีมและช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมครับ
ได้วินัยตรงต่อเวลาและรับผิดชอบมากขึ้นครับผม
ได้ความอดทนทั้งกายและใจและที่สำคัญได้มิตรภาพค่ะ
ครับขอบคุณครับ ขอสามคำให้กับการเรียนรอดอหน่อยครับ
มีวินัย
ความอดทนนะครับ
มิตรภาพค่ะ
ขอบคุณครับ ตรงหน้า ประหยัด ยกอก อึ๊บ สุดท้ายนะครับ การเป็นนักศึกษาวิทหาร ได้อะไรมากกว่าที่คิดเอาลง อยากรู้ไหมว่า ทำไมถึงอยากเรียนรอ เรียนรอ
ได้ความอดทนทั้งกายและใจและที่สำคัญ
ได้มิตรภาพ
พลศรีมาจากวิทยาลัยการอาชีพครับ